ดูด้วยการจัดวางผมคิดว่าอย่างหลังจากที่พี่ได้บอกสเปคมาเนี่ยผมมองเนี่ยนะผมมีความรู้สึกว่า เอ้ย Ibanez เนี่ยทำรุ่นนี้ออกมาได้แบบมีความคิดสร้างสรรค์มากๆแล้วคือถ้าไม่ซื้อไม่มี มันอาจจะไม่ทำมาอีกแล้วก็ได้
อืม ใช่นี่มันเป็นคือความเซอร์ไพรส์ของ Ibanez ว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีหน้ามีตังค์แล้วซื้อบางทีมันมันแบบมันหายไปแล้วอ่ะ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า A เอ แซดเอส
Music
สองสองศูนย์ศูนย์
Arms.
สวัสดีจ้ะวันนี้พบกันแล้วกับการแกะกล่องหน้ากล้องนะจ๊ะนี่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 วันนี้ผมดีใจมากที่ผมได้มาแกะกล่อง Ibanez ต่อหน้าผมตรงนี้ครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ Ibanez อย่างมากไม่ว่าจะเป็นรุ่น S Series อาร์ จี เอส เอ รุ่นอะไรก็ตามเนี่ยดีๆทั้งนั้นนะครับผมจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของคอที่เป็นเอกลักษณ์มากๆครับผม สำหรับคนที่ชอบสายโซโล่สายอะไรแต่เดี๋ยวนี้ผมจะบอกว่า Ibanez เนี่ยเขาเริ่มกว้างมากๆมากๆเลยทีเดียวและตรงหน้าผมตรงนี้มาดูกันดีกว่ารุ่นอะไร ตอนหน้าผมตรงนี้นั้น ชื่อรุ่นนั้น ทำให้ผมนั้นจำไม่ได้นะครับผมเอาใหม่โคตรยาว เอ แซด เอส สองสองศูนย์ศูนย์ คิว โอ้โหชื่อเป็นเป็นยาวในขนาดนี้นะครับผม ไม่ต้องเปิดเนี่ยผมเดาเลยว่า เอ แซด แล้วมันเป็น เอ แซด เอส ด้วยแล้วมันเป็นสองสองศูนย์ศูนย์เนี่ย มันต้องเป็นรุ่นที่แบบราคาใช้ได้รุ่นแบบว่า น่าสนใจมากๆน่าจะแพงน่าดูเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะมามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ก่อนเปิดขอยกดูก่อน โอ้โห โอ้โหหลังจากที่ผมได้เจอไปแล้วผมรู้สึกว่าหนักหนักแสดงว่ามันต้องมีเคสอย่างแน่นอนนะครับผมลองดูเปิดไปลุย นะ นะเป็นไงโอ้โห โอ้โหตกใจหมดเลยกูคิดว่าจะโดนกล้องหล่นซะแล้ว โอ้โหกล่องสวยงามมากนี่แหละครับผมบอกแล้วว่าถ้าเปิด Ibanez มาแล้วเจออย่างนี้แสดงว่าต้องหายาหม่องแล้วล่ะเพราะว่ามันมีเคล็ดนั่นเองไม่รู้ว่าเคล็ดแขนหรือ ไม่เกี่ยวมีเคสโอ้โห แข็งแรงมากครับแข็งแรงมากแล้วผมชอบเคส Ibanez มากๆครับเพราะว่าค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวเชียว มาดูกันหน้าตาเป็นยังไง ก๊อกแก๊กก๊อก โอ้ย แค่แงนิดเดียวผมเห็นสีขอบแบบขอบตรงแถวๆตรงเนี้ยอย่างสวย บอกเลยว่าอย่างสวยก่อนจะไปกีตาร์มาดูของแถมก่อนอ่าของแถม แกะเลยดีกว่ามีอะไรกันบ้าง Ibanez เนี่ยนะ ผมจะบอกว่าจุดเด่นของเขาเลยที่ของแถมเขาเนี่ยคือไอ้นี่ ไอ้นี่เลย มันไม่ได้หาง่ายตามร้านยี่สิบบาทนะเว้ยนี่หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมไม่พอผมจะบอกอะไรให้ว่าพิเศษกว่านั้นนี่ แม่งมีไม้บรรทัดมาให้ด้วยเป็นไงอ่า คุ้ม คุ้มจัดผมบอกให้เลยว่าคุ้มจัดไอ้นี่นะมีไขให้เยอะแล้วนะแม่งแถมมาให้อีกอันนึง ดูดิเออไม่รู้จะขันไปถึงไหนวะกีตาร์ตัวนี้มันมีกี่รูวะเนี่ย โอ้โหนี่อันนี้อ่ะคันโยกพรีเมียมมากอย่างเงาเป็นไง <laughs> เออของแพงมันก็ต้องแถมอะไรให้มันคุ้มค่าหน่อย นะจ๊ะ เออ เออของแถมมันดีอ่ะ มามาถึงไฮไลท์ของเราครับมาดูกีตาร์ดีกว่าว่ากีตาร์หน้าตาเป็นยังไงโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยี่ยม นี่ นี่ดูสี โอ้โห ผมว่านะ ไอตัวเนี้ย แพงแน่เลยว่ะ ผมว่าต้องแพง ดูจากสีแล้วดูจากอะไรแล้วอ่าตรงนี้มีระบบ มีระบบก็แก๊กไอ้นี่มันเหมือน humbucking ว่ะแต่มันเล็กกว่า humbucking เว้ยหรือมันอาจจะไม่ใช่ hum หรือมันคืออะไรแต่ว่ามันมีก๊อกแก๊กตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเนี่ยผมว่ามันเป็น hum แน่ๆเลย ตัดคงตัดคอยแน่ๆเลยอะไรตรงเนี้ยแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้ปกติ humbucking มันอยู่แถวข้างหลังแต่ทีนี้อยู่ข้างหน้าต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอน Selector หนึ่งสองสามทางอ่าผสมหนึ่ง volume หนึ่งโทนโอ้โห สวย fret เงาเงาแบบนี้ผมว่าสแตนเลสแน่โอ้โหนี่ไงพอเจอข้างหลัง พอเจอข้างหลัง ซูมคอตรงนี้นี่ พลาสติก อ่านถูกป่ะไม่รู้แต่ว่าถ้าเปิดมาเป็นอย่างนี้นะแพง รุ่นท็อปแน่นอน จับเบาๆแล้วกู เออสวยงามสวยเลยสวยเลยอุ้ยผมอยากดูอีกตัวแล้ว ดูอีกตัวดีกว่า อ่ะต่อผมขอดูก่อนว่ารุ่นเนี้ยมันรุ่นเดียวกันหรือเปล่าเมื่อกี้เป็น เอ แซด เอส สองสองศูนย์ศูนย์ คิว ตรงนี้เป็น เอ แซด เอส สองสองศูนย์ศูนย์ เอฟ ต่างกันยังไงไปดู ไป แกะมาแล้ว มาดูกันดีกว่าไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเสียเวลา ของแถมเหมือนกันผมไม่บอกแล้ว นี่ดูสีนี่ ต๊อกแต๊ก หนึ่งสองสามสามทางเหมือนกัน ปิกอัพเหมือนกัน ทำไมผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกันวะสองตัวเนี้ยหรือมันไม่เหมือนกันวะมันมีนี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ นี่นี่กล้องดูนี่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 เห็นไหมแหกให้ดูเนี่ยแหวกให้ดู นี่เห็นป่ะมันมีเหมือนเป็นตัวเป็นสัญลักษณ์ปิกอัพผมจะข้องใจแล้วผมถามพี่แนทแล้วตัวนี้ออกสีเหมือน เป็น birch birch เชอร์รี่ยังไง อะไรแปลกๆ สวยว่ะ สวยมากแล้ว frame โหอย่างจัดอะ frame นี่จัดมาก frame สวยมากๆโอ้ยแพงว่ะกูไม่กล้าจับนานให้พี่แนทเสี่ยงเอาดีกว่าว่ะสวยสวยจริงๆ ลืมบอกไป Made in Japan ท็อปแน่ๆ ราคาสูงแน่ๆ แต่เสียงเนี่ยไม่เคยผิดหวังกับ Ibanez ครับ ผมกล้าพูดเลยว่า Ibanez รุ่นที่เป็นรุ่นประมาณนี้นะ เสียงดีทุกตัว เออ โอ้ย เจ็บคอ แค่นี้เดี๋ยวผมจะไปถามพี่แนทและผมมีคำถามมากมายที่ผมอยากจะถามพี่แนทแต่ผมขอฟังเสียงจากพี่แนทก่อนไป
Music Arms.
ดีนะมึงแสนนะ
ออยใจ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 
นู่นวางขา
อันนี้วางนะพี่ ต่อไปดีๆนะพี่
อืม
แสนนะ
เนอะ กูก็ลุ้นเหมือนมึงนั่นแหละ เป็นไงพี่หลังจากที่ลองไปโอ้โห
ไง
ราคาเป็นไงบ้างพี่ผมเดานะตอนแรกเปิดมาผมว่ามันราคามันต้องสูงแน่ๆ
อืม
ผมอยากให้พี่อธิบายเรื่องของอ่ารุ่น Prestige ก่อน
อ๋อก็ Ibanez เนี่ยเขาเรียกรุ่น Prestige นะมามีมาตั้งแต่ช่วงปี สองพัน หรือว่า อาจจะมีมาก่อนหน้านั้นที่
ครับ
แต่ตัวส่วนส่วนตัวผมว่าเคยเห็นพวก Prestige เนี่ยมาในแคตตาล็อกตั้งแต่พวกปี สองพัน ต้นๆแล้ว
ครับ
ที่จะเห็นโลโก้นี้เยอะมาก ก็เหมือนเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นคุณภาพที่เขา เขาดูแลงานแบบค่อนข้างจะแบบเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ สูงจนไปถึงเป็นมีพวก custom shop ของของ Ibanez ก็จะเรียกว่าทีม J-Craft
ครับ
ก็อันนี้ก็คือ อยู่ใน J-Craft
พูดง่ายๆก็คือ Fender เหมือนเมกันเมกัน
อืมเป็น custom ใช่ครับก็คือเหมือนเป็นเขาไม่ได้ใช้คำว่า
อะไรอารมณ์นั้น อืม
custom shop นะเขาใช้คำว่าทีม J-Craft
อ่าครับผม
ในความรู้ที่ผมรู้มาแค่นี้นะที่พี่รู้มาแค่นี้นะ
คือราคาค่อนข้างสูงทีนี้เนี่ยผมอยากจะถามพี่แนทว่าแล้วมันเป็นยังไงบ้างพี่มันดียังไง
อืม ก็มันเป็นพรีเมียมของ Ibanez เขาเลยอะในในตระกูล
ครับ
เอ แซด ที่เป็นแบบเนี้ยพวกคอ roasted พวกนี้มันคือมันแบบ เออมันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะแบบ คัดเกรดของเรื่องไม้ปะหน้าทั้งหลายไม้คออะไรมาแบบ
ครับผมอยากผมอยากรู้สเปคแล้วพี่ว่าสเปคเป็นยังไงพี่
สุดติ่ง โอเคครับอันนี้ body เนี่ยจะเป็น alder ปะด้วยเมเปิลทั้งสองตัวแต่ว่าที่มันต่างกันน่ะเจนเห็นรหัสข้างหลังไหมว่าเป็น Q กับ F
อ่า
อ่ะ Q ก็คือตัวนี้เป็น Queen
อาร์ คิว Queen
Q อ่ะ แล้วก็ pick up หรือวงจรทุกอย่างเหมือนกันเป็นคอเป็น roasted อบแล้วก็มันจะมีขั้นตอนที่พิเศษมากตรงนี้ shape คอจะเป็น เอ แซด Oval ครับ
นะฮะ
เจนแล้วก็จะเป็น นวัตกรรม S-Tech เขาจะชุบน้ำยาก่อนแล้วก็เอาไปอบแล้วมันก็จะมีกลิ่น
ไอ้พูดจริงลองพี่
อ่ะลองดม เชี่ยตายบ้าแล้วแต่คือมันจะมันมันจะแบบเป็นกลิ่นเหมือนอะไรไม่รู้อ่ะต้องไปลองดมมานะ
บ้าไม่ตาย เออว่ะ เออผมบอกเลยนะว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบว่าเพื่อนๆคุ้นเคยแต่ผมยังไม่บอกหรอกว่ากลิ่นอะไร
เอางี้ นอกจากไปลองเล่นไปลองดมทุกสาขา
จับได้มาจับปุ๊บดมก่อนเชื่อผม
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของ nut เขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น nut ที่เป็นกระดูกที่แบบชุบน้ำมันอ่ะ
อือหืออะไรมันจะแบบลึกลับซับซ้อนเออ
มันน่าจะ เออแม่งแบบแม่งมีความโอมากาเสะมากเลยอ่ะ
เออว่ะมัน
เหมือนทำของคนคนญี่ปุ่นก็เป็นคนที่ปานีตไง
เออผมผมเนี่ย มันมีความน่าทึ่งในนวัตกรรมของเครื่องดนตรีพี่แนท
ใช่ครับ
มันจะไม่ใช่ว่าเอาไม้มาพ่นสีมาขัดมาเกลาจะเป็นกีตาร์นี่มันเริ่มมีอะไรเข้ามาแทรกแซงเรื่องของแบบอะไรหลายๆอย่างเออ
อืม ใช่ ใช่อย่างว่านวัตกรรมของเขาก็คือเป็นกระดูกที่แบบชุบน้ำมันก็คือชุบน้ำมันอ่ะนะ
ครับ
ก็คืออย่างอย่างอย่างยี่ห้ออื่นก็อาจจะใช้พวก New Bone หรืออะไรกันแต่ว่า Ibanez ใช้กรรมวิธีอันนี้
ครับผม
ครับผมมาตรงเรื่องคอไปจบแล้วใช่ไหมก็มาดูลูกบิดกัน
ครับ ครับ
ลูกบิดก็จะเป็นแบบว่าโกโตะรุ่นสูงที่เป็นล็อกสายโดยที่แบบใช้ใช้ตรงนี้บางทีอาจจะใช้เหรียญล็อกก็ได้
อือฮึ
อ่าปลดอยู่ตรงนี้ก็คือใส่สายสั้นๆแล้วตัดก็คือไม่เพี้ยนเพี้ยนยาก
อืมครับ
เพราะว่าทำไมต้องใช้ล็อกสายเพราะตัวนี้มีคันโยกเห็นทรงมันเป็น Tele ใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่ามันมีคันโยกของโกโตะเข้ามาอยู่ด้วยจะเป็นโกโตะรุ่น ที หนึ่งแปดศูนย์สองโอเคก็เป็นรุ่นสูงที่ใส่กับใน
ครับ
Ibanez เอ แซด ตั้งแต่ทรงที่เป็นแบบ ทรงก่อนๆที่เราเคยรีวิวกันไป
อืม
ใช่แล้วก็
ดูค่อนข้างแข็งแรงพี่
นะครับเรามาดูชุดวงจรกันวงจรก็จะเป็น Seymour Duncan ที่ที่เจนสงสัยว่าเฮ้ย
เออ
มีรูปตัว S อะไรแบบนี้ด้วย
เออ
อ่ะเดี๋ยวเราจะ tie-in ให้ดูก็คือมันคือโลโก้โลโก้ของ Seymour Duncan นั่นแหละ
อ๋อเหรอพี่
ใช่ครับ
ผมไปอยู่ป่าไหนมาวะเนี่ย
อันนี้ก็คือคนสงสัยกันว่าเขาเรียกว่าอะไรจริงๆเขาก็เรียกว่า mini hum เนี่ยแหละครับมันจะไซส์แบบไม่เท่า humbucker นะไม่ใช่ไม่เท่า humbucker humbucking แต่มันคือจะแบบย่อมา
เออ ครับ
ใช่ครับใครสงสัยว่าไซส์นี้มันอะไรยังไงใครใช้ว่าจะเห็น Paul Gilbert ใช้ในยุคหลังๆเป็นไซส์นี้
ครับ ใช่ผมมองตอนแรกผมก็คิดว่ามันคือฮัมแต่มันเล็กเออผมอ๋อมันเป็นมันเป็นเขา
อ่า ใช่ครับใช่เป็น mini hum
เรียกนะฮัมอะไรนะ
เป็น mini hum
มินิฮัม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดบางคนอาจจะแบบเฮ้ยไอ้พวกใบมีดเป็น mini hum หรือเปล่าบางคนอาจจะเรียกแบบนั้นว่า mini hum
ครับ
แต่บางคนอาจจะเรียกว่าเป็น hum castling ก็แล้วแต่
ครับ
ว่าใครจะชอบเรียกแบบไหน
อ่า
อ่ะอันนี้ก็คือ Magic Touch Mini นะเจนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
Alnico ทู
อืม
อืม Alnico ทู นี่ก็ชื่อคุ้นๆก็ถ้าเป็น humbucker ก็จะเป็นที่ Slash ใช้
ครับ
ครับผมแล้วก็วงจรเนี่ยก็เป็นสาม selector แต่ว่า พอเราสับสวิตช์เนี่ยมันจะมีผลต่อตัว
อืม
bridge อันนี้กับตัวผสม
คือมันไม่ใช่ตัดคอยของตัวหน้าใช่ไหม
ใช่มันเป็นการการทำ parallel series parallel อะไรบางอย่าง
อืมตอนแรกผมเข้าใจว่านี่มันเป็นการผมมองว่านี่เป็นฮัมและนี่มันจะตัดตัวฮัมแต่ไม่ใช่
ใช่ อ่าเดี๋ยวเราเราเราเดี๋ยวเราเราเอาภาพให้ดูว่า ตามภาพที่ทีมงานให้ดูว่ามันใช้งานยังไงในวงจรของมันครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็คือปกติ
ครับพี่ อืม
หนึ่ง volume หนึ่งโทนไม่มีอะไร
ครับเออพี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากสงสัยตั้งแต่เปิดมาเลย ก็คือไอ้สี่เหลี่ยมข้างหลัง
อ่า ไอช่องนี้ไม่มีอะไรครับผมก็คือเป็นช่องที่เปิดไว้เขาเรียกว่าซ่อมสายแจ็คนั่นแหละไอ้ซ่อมรูแจ็คหรือว่าไว้ทำความสะอาดแจ็คก็คือไอ้แจ็คแบบนี้ก็คือเป็นบางคนก็เรียกแจ็คหลอดมันจะมันจะยาวเข้าไปข้างใน เวลาซ่อมเราก็คือต้องเปิดไอ้ฝาเมื่อกี้
ครับ อืม
ไม่มีอะไรครับมันเป็นฝาปิดรูแจ็คเฉยๆ
อืม ทีนี้พี่หลังจากที่ได้ได้ได้ลองไปเนี่ย ราคาค่อนข้างสูง ผมอยากรู้ว่าเสียงเป็นไงพี่ มันต่างกันไหมระหว่างตัวที่เป็นหน้า quince กับหน้า flame maple อย่างเงี้ย
นิดหน่อยนะที่ที่ลอง
ความรู้สึกพี่ยังไงบ้าง
ก็อันนี้อาจจะมีความกลมกว่าแต่อาจจะเป็นเฉพาะบางตัวนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับเอาพูดโดยรวมดีกว่าว่าตัวเนี้ย เสียงรุ่นเนี้ย เสียงมันเป็นยังไง
มันเป็น Tele ที่มีความแบบเป็น Tele ที่ค่อนข้างจะเป็น modern และใหญ่เป็น Tele อ้วนแล้วก็มีความที่เป็นแบบความคลาสสิกของ Tele ก็ยังอยู่แล้วมันมีมีเรื่องของเสียงของสปริงเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวทำให้มีความแบบ modern ช่วยขึ้นตรงนี้
ดูด้วยการจัดวางผมคิดว่าอย่างหลังจากที่พี่ได้บอกสเปคมาเนี่ย ผมมองเนี่ยนะ ผมมีความรู้สึกว่า เอ้ย Ibanez เนี่ยทำรุ่นนี้ออกมาได้แบบมีความคิดสร้างสรรค์มากๆ
ลงตัวเหมือนกันนะ
มีความคิดสร้างสรรค์มากๆ โดยการเอา โดยการเอา hum ไว้ข้างหน้า
อืม
แล้วก็แล้วก็วางวาง single coil เฉียงเหมือน Tele
ใช่ใช่
แล้วก็มีการตัดพลังคือทำให้มันรู้สึกว่า เออมันมีมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
ใช่แล้วก็กลับไปใช้ในกลิ่นเดิมๆที่มันเป็นอยู่ได้ด้วยอีก
เออเนี่ยนี่อันนี้คือความคุ้มค่าที่ทำไมมันถึงแพงเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกไปครับ
อืม
มันมันคือใหม่
ใช่
คุณจะหาไม่ได้กับการที่คุณจะได้ Tele แล้วมี hum อยู่ข้างหน้า
ใช่ครับ
แล้วก็มีการตัดสัญญาณแบบนี้ คุณไม่มีทางจะหาได้จากกีตาร์ถูกๆ แล้วคือถ้าไม่ซื้อไม่มี
อืม
มันอาจจะไม่ทำมาอีกแล้วก็ได้
ใช่นี่มันเป็นคือความเซอร์ไพรส์ของ Ibanez ว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีหน้ามีตังค์แล้วซื้อบางทีมันมันแบบมันหายไปแล้วอ่ะ
ครับผม
กลายเป็นของ rare item แล้วแพงขึ้นมาทันที
ใช่ นี่คือความพิเศษของเจ้าตัวอ่า Ibanez S A A Z S
S
สองสองศูนย์ศูนย์
สองสองศูนย์
ทั้ง F แล้วก็ Q ทั้งสองตัวนี้
ใช่ครับ
สรุปง่ายๆเลย สำหรับคนที่สะสมกีตาร์ อยากมีกีตาร์หลายๆรูปแบบหลายๆฟังก์ชัน ผมแนะนำตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งครับที่คุณควรเก็บไว้
ครับ อืมหรือคนที่ชอบทรง Tele ชอบสะสม Tele อ่ะ
อืม
ผมว่าไม่ผิดหวัง
ใช่ควรมีครับ Ibanez เขาอ่ารังสรรค์มาเนี่ยเขาทำมาเนี่ย เขาปานีตมาเนี่ยนะ มัน perfect มากๆครับ อยากให้เพื่อนๆมาลองมาดม
ใช่
ครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า A อ่า เอ แซด เอส สองสองศูนย์ศูนย์ ทั้ง Q และ F เออ
Q และ F
เชื่อผม ถ้าคนที่มีมีมีกำลังทุนมาก หรือว่าสำหรับคนที่กำลังตามหากีตาร์ที่ ไม่ได้ออกมาบ่อยๆ
ครับ
แล้วพรีเมียมขนาดนี้ผมแนะนำเจ้าตัวนี้ครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วย
ครับผม
นะจ๊ะ พี่นัทฝากอะไรถึงเพื่อนๆไหมครับ
ก็สำหรับคนที่ชอบ Tele อ่ะของผู้สายไม่ถือว่ามันไม่น่าพลาดอ่ะมันเป็นมันเป็นนวัตกรรมที่แบบน่าเก็บน่าใช้สำหรับผมเป็นคนชอบ Tele ผมว่ามันน่าใช้ครับผม
ครับ นะครับผมยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ หน้าใช้ก็อย่าเอาหน้าใช้ครับ ใช้มือใช้สำหรับวันนี้ผมกับพี่แนทขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
Music Arms.